ไม่น่าเชื่อ ว่าสาวเมืองกาญจน์สาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้นะคะ จะร้องเพลงนี้ได้ไพเราะมากๆ สาวใต้อย่างฟ้านะคะ โอ้โห ขอแบบว่า ยกนิ้วโป้งให้เลยสุดยอดมากค่ะ น้องไม่ได้เป็นคนใต้แต่สามารถที่จะถ่ายทอดอารมณ์เพลงที่มีสำเนียงใต้เป็นคำภาษาใต้อยู่ในนั้นด้วย ให้คนใต้อย่างฟ้าฟังแล้วก็อีกหลายๆ คนฟังรู้สึกเหมือนว่าสาวใต้มาร้องเองเลยค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์แล้วก็เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปให้ด้วยนะคะ ฟ้าพูดขึ้นมาอย่างนี้ เกริ่นขึ้นมาอย่างนี้ คิดว่า เอฟ ซี ที่ติดตามน้องต้นข้าวมาตั้งแต่ต้นนะคะ คงจะรู้แล้วใช่ไหม ว่าเพลงนั้นคือเพลงอะไร
โนราจบลง ต่างคนก็ตรงกลับบ้าน เหลือแต่เพียงฉัน ต้องนั่งหลังม่านเดียวดาย ไม่รู้ที่ไปทางไหน ไม่ใครแล้วหนอ โน รา
ใช่แล้วค่ะ น้ำตาโนรา คือ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องของฟ้ามานานแล้วอ่ะ พอรู้ว่านะคะ ฟ้ามาในการทำคลิปของน้องต้นข้าวก็หลังบ้านมาเลยว่าคุณฟ้าได้ไปฟังเพลงนี้หรือยัง เพลงนี้น้องร้องเพราะมาก เพราะว่า เอฟ ซี เขารู้ว่าฟ้าเป็นคนที่มาจากปากใต้ก็เลยแบบว่าไม่ได้แล้วคุณฟ้าจะต้องไปฟังจะต้องได้ไปเห็นถึงความสามารถของน้องต้นข้าว ว่าน้องไม่ได้เป็นคนใต้แต่น้องร้องเพลงนี้ไว้เพราะมาก ถามว่าฟ้าเชื่อ เอฟ ซี ที่มาบอกไหมคะ เชื่อค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าน้องเป็นคนที่ร้องเพลงได้สุดยอดมาก แต่ทีนี้คือคนเรามันจะเชื่อที่คนอื่นบอกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์มันไม่ได้ คือเราจะต้องไปฟังเอง เอฟ ซี บอกอย่างนั้นก็ไม่ได้ค่ะ ต้องไปฟังเดี๋ยวนั้นเลย เพราะอะไรก็ความอยากรู้อยากเห็นมันก็มีอยู่แล้ว และยิ่งมีหลายๆคนนะไม่ได้คนเดียวด้วย หลายๆคนมาการันตีแบบนั้นแบบคุณฟ้าฟังยัง คุณฟ้าฟังยัง ก็เวลาฟ้าทำคลิปของน้องมานะคะ สองคลิปเนี่ยมี เอฟ ซี เข้าไปเขียนในใต้ คลิปของฟ้าด้วยว่าคุณฟ้าจะต้องไปฟังเพลงนี้นะ แล้วก็มีหลังบ้านมาด้วย ดังนั้นก็เลยได้เข้าไปฟังนะคะ อุ้ยทุกคน เด็กคนนี้ทำไมเก่งแบบนี้ คือพอเอ่อได้ฟังน้องร้องน้ำตาโนราแล้วอ่ะ ก็เลยยิ่งแบบต้องไปดูน้องเป็นลูกครึ่งใต้หรือเปล่า เป็นคนที่อยู่เป็นคนใต้หรือเปล่า เพราะว่าตามที่ฟังมาน้องเป็นสาวเมืองกาญอ่ะ แต่น้องร้องเพลงน้ำตาโนรา แล้วมันมีมันมีท่อนที่มันจะต้องแบบว่าเอ่อเป็นการขับร้องภาษาปากใต้ด้วย แล้วน้องสามารถที่จะ ขับร้องเป็นเพลงสำเนียงใต้ได้อย่างเหมือนคนคนปากใต้ร้องอ่ะ คือถ้าเกิดว่าไม่รู้ว่าน้องเป็นสาวเมืองกาญนะคะ ก็คิดว่าเป็นสาวเป็นนักร้องเอ่อสาวใต้ร้องแน่นอนเลย แล้วแบบ คือหลงเสียงเข้าไปอีกไงทุกคน เพราะว่าสาวใต้อย่างฟ้านะคะ คือได้มาคือได้มาฟังเพลงที่น้องร้องแต่ละเพลงนะคะ ก็ชอบอยู่แล้วและยิ่งน้องนะคะ มาร้องเพลงน้ำตาโนราแล้วประทับใจมาก ไม่คิดว่าน้องจะร้องเพลงนี้ออกมาได้เพราะมากๆค่ะ
โนราจบลง ต่างคนก็ตรงกลับบ้าน
อันนี้ไม่ได้มาอวยเพราะว่าทำคลิปนะคะ แต่อวยจากความรู้สึกจริงๆว่าน้องร้องได้เพราะจริงๆ หรือมีใครจะเถียงหรือเปล่าคะ ว่าน้องร้องเพลงน้ำตาโนราไม่เพราะ แต่สำหรับฟ้านะคะ เขาให้กี่คะแนนคะ ในรายการที่น้องเอ่อประกวดมาเขาให้กี่คะแนน ฟ้าขอให้แบบว่าเบิ้ลสามเบิ้ลสี่ไปเลย เพราะว่าชอบมากจริงๆค่ะ น้องเป็นคนที่ร้องเพลงแบบเสียงละมุนมากๆอะทุกคนแบบ สามารถ มันพอฟังแล้วมันรู้สึกหายเหนื่อย เวลาเราเครียดๆแล้วไปฟังเสียงน้องมีความละมุน และน้ำเสียงของน้องอะมันเป็นน้ำเสียงของคนใจดีอะเออบอกไม่ถูกอะเป็นน้ำเสียงของคนใจดีคนมีเมตตา คือมันเป็นน้ำเสียงที่อ่อนช้อยละมุนละไม ถ้าเปรียบดั่งขนมมาทุกคนเราจะเปรียบดั่งขนมอะไรดีแบบเค้กอะขนมเค้กที่มันมีมันมีความกลมกล่อมมันมีความหวานละมุนมันมีความหอมคือมันเป็นกลิ่นแบบโอ้โหกลิ่นหอมลอยมาเลยอะ มันเหมือนกับนั่งอยู่ในในช่วงที่เรามีความสุขแล้วกินของหวานๆถูกไหมนี่เลยคือฟังเสียงน้องแล้วมันเป็นความรู้สึกอย่างนั้นน่ะและนะคะฟ้าเปิดเพลงนี้ฟังหลายรอบมากทุกคนปานตัวเองเป็นนักร้องซะเองเลยคือฟังแล้วมันมันประทับใจอ่ะยิ่งฟังก็ยิ่งหลงยิ่งฟังก็ยิ่งชอบโดยเฉพาะอ่าท่อนที่เป็นสำเนียงใต้อ่ะทุกคนแบบ อยากจะฟังแล้วฟังซ้ำแบบ เด็กคนนี้
ไม่รู้ติไปทางไหนไม่ใครแล้วน้อ โน รา
แบบ เด็กคนนี้สามารถ ร้องได้แบบ คือเหมือนคนปากใต้จริงๆอ่ะโอ้ยจะเก่งอะไรขนาดนี้ลูก อายุเพียงแค่สิบสองเอง แต่หนูสามารถที่จะแบบโอ้ยเพลงภาคนั้นก็ได้ เพลงภาคนี้ก็ได้ เพลงที่ใครบอกว่ายาก แต่พอเวลาเข้าปากของน้องต้นข้าวแล้วทำไมมันดูง่ายง่าย คือฟ้าแทบจะไปร้องได้เลย เออ แต่จริงๆร้องไม่ได้นะคะ แต่เหมือนว่าฟังน้องต้นข้าวร้องอ่ะ มันมันฟังอะไรแบบมันฟังแล้วมันดูแบบดูเหมือนไม่ได้ยากอ่ะ โอ้แต่ทุกคนน้องร้องเก่งมาก หาคนเทียบแบบยากมากๆนะคะ ในวัยใกล้เคียงกันเนี่ย ยังคือมองเห็นไม่กี่คนอ่ะที่จะสามารถร้องอยู่บนเวทีเดียวกันได้คือน้องไม่ได้เป็นคนที่ร้องเพลงได้ร้องเพลงดีร้องเพลงเก่งอย่างเดียว แต่น้องสามารถที่จะเอ่อถ่ายทอดอารมณ์เพลงถ่ายทอดความรู้สึกในบทเพลงตรงนั้น มันเลยทำให้เพลงอ่ะมันมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น มันมีมนต์ขลังมากยิ่งขึ้น ตัดสินได้โดยคนฟังค่ะ เห็นไหมคะว่าคนติดตามน้องมา หกสิบแปด สมัยจบไปที่การประกวด แต่ชีวิตจริงมันไม่จบแค่นั้น เพราะว่าทุกวันนี้ เอฟ ซี ติดตามน้องต้นข้าวคือแบบเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนนะคะ วัยไหนที่ฟัง ฟังเพลงได้แล้วรู้เรื่องแล้วอ่ะ ก็จะชอบฟังมากๆ เพราะว่าน้องต้นข้าวไม่ได้มีเพลงเฉพาะคนแบบรุ่นใหญ่ แต่น้องสามารถร้องเพลงแบบว่าโจ๊ะโจ๊ะก็ได้ คือความน่ารักของน้องอ่ะ ความละมุนของน้องมันคือเสน่ห์ที่ทำให้คนทุกเพศทุกวัยสามารถที่จะร่วมกันฟังเพลงที่น้องกล่อมได้เลยค่ะ และฟ้าก็เชื่อค่ะว่าเส้นทางของการไปสู่ราชินีลูกทุ่งสวยหรูสวยงามแน่นอนค่ะ ไม่ได้เพราะว่าโชคช่วย แต่เพราะว่าเด็กคนนี้มีความสามารถจริงๆค่ะ